สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นวันอาทิตย์ตอนเที่ยงนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด วันอะไร วันที่รัฐบาลก็เปิดให้ผู้ที่มีประกันสังคมลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนเรารักกันนะครับ เนี่ยครับ เขาเปิดให้ลงทะเบียนเรารักกันนะครับ นะครับ ก็เข้าไปในเว็บ มสามสามเรารักกัน ดอท คอม นะครับ ไปลงทะเบียนได้เลยนะจ๊ะ การลงทะเบียนก็ไม่ยากนะครับ คลิกตรงที่ประชาชนลงทะเบียนใหม่นะครับ แล้วก็เข้าไปเลยนะครับ ซึ่งเราก็จะเปิด เขาจะเปิดให้ลงทะเบียนถึงวันที่เท่าไหร่นะ ถึงวันที่ เนี่ยครับ ถึงวันที่เจ็ดมีนานะครับ ไปลงทะเบียนกันได้เลย สำหรับผู้ที่มีประกันสังคมนะครับ และก็มีเงินฝากไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับ จะได้ สี่พัน นะครับ ใช้ไปจนถึงนู่นเลยครับ พฤษภาเลยนะครับ ไปลงกันได้เลย อย่างน้อยก็ช่วยบรรเทา อ่า เขาเรียกอะไร ค่าใช้จ่ายได้บางส่วนนะครับ เนี่ยครับ ไปลงกันเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ลงนะครับ และมีหลายคนก็บอกว่า อืม ทำไมเขาไม่ให้เงินสดล่ะ มันใช้จ่ายยาก แต่มันก็ไม่ยากหรอกครับ ถ้าเราศึกษาดู ก็ต่อไปสังคมไทยก็จะเป็นสังคมไร้เงินสดเหมือนหลายๆประเทศนะครับ เราก็จะใช้ผ่านแอปผ่านอะไรครับ การใช้ การใช้จ่ายนะครับ ลอง ก็เรียกว่าปรับตัวให้เข้ากับโลกยุคดิจิทัลนะครับ และวันนี้ผมก็ไปนี่นะครับ อย่างนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไป อ่า ความคืบหน้าของรถไฟฟ้าสักหน่อยนะครับ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ ที่ผ่านแถวนี้มีสองสถานีนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันนะจ๊ะ สถานีแรกนะจ๊ะนี่ครับ สถานี ตรงนี้ก็คือหน้าบิ๊กซีลาดพร้าวนะครับ ดูสิครับ ตอนนี้ก็ทำหลังคาแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็เหลือภายในสถานีนะครับ ก็เนี่ยน่าจะแล้วเสร็จทันนะครับ เพราะว่าเขาจะเปิดใช้ อ่า สิ้นปีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกสถานีหนึ่งนะครับ อ่า ปิดไม่ได้ครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูอีกสถานีหนึ่งก็คือสถานี อ่า มหาดไทยนะครับ นี่คือ อันนี้คือสถานี บิ๊กซีลาดพร้าวนะครับ มหาดไทยอีกอันหนึ่งครับ มหาดไทยอีกอันหนึ่งครับ นี่นะครับนี่คือ มหาดไทยนะครับ นี่สถานีมหาดไทยก็คืบหน้าไปเยอะนะครับแต่คืบหน้าน้อยกว่าบิ๊กซีลาดพร้าวนะครับ เนี่ยครับดูตรงหลังคานะครับ นี่ของวันนี้เลยนะครับรถน้อยด้วยวันนี้ นี่ครับ ตรงนี้ก็อยู่หน้าโรงพยาบาลลาดพร้าวเลยนะครับ แล้วก็เข้าซอยมหาดไทยได้เลย ซอยมหาดไทยก็มี สถานบันเทิงมากมายนะครับ เนี่ยครับความคืบหน้านะครับ สดๆเลยนะจ๊ะ อืม ครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย อย่าลืมไปลงทะเบียนเรารักกันนะครับ สำหรับผู้ที่มีประกันสังคมสวัสดีครับ ได้หรือเปล่า